สวัสดีค่ะ อันนี้คือกี่วันนะคะหลังผ่าประมาณ 2-3 อาทิตย์
ทำไป วันที่ 7 นะคะ
วันที่ 7 นะคะ โอเค วันนี้ 20 กว่านะคะ20เท่าไหร่ละ
23
จำไม่ได้แล้ว 23 โอเค
<chuckles>
แก้จมูกที่มันปลายบางมากเนาะ
ปลายบางมากใช่ค่ะ
ใช้หลังหูแล้วก็เนื้อเทียมนะคะ ยังแดงๆนิดหน่อยช้ำมากไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
ไม่นะคะ
ตั้งแต่วันแรกมันแค่ตึงๆค่ะ
ตึงๆนิดหน่อยนะคะ
แล้วก็ไม่เขียวไม่อะไรค่ะ มันจะมีเหมือนเหลืองๆไม่เจ็บ
ค่ะ ครับผม ตรง
<chuckles>
ก็ใช้หลังหู หลังหูนี่บางคนเขากลัวนี่เจ็บมากไหมคะหลังหู
ไม่ค่ะ
หลังหูกับจมูกเจ็บตรงไหนมากกว่ากัน
อืม มันไม่ค่อยเจ็บนะ <laughs>
อ้าวเหรอคะ โอเค ดีค่ะ
น่าจะเป็นเพราะทำ2รอบหรือเปล่าคะมันก็เลยไม่ค่อยเจ็บแล้ว
อ๋อเคยเอาหลังหูมาแล้วเหรอคะ
แล้วก็ หลังหูยังค่ะ
อ๋อ
อันนี้หลังหูครั้งแรก
อ๋อหมายถึงว่าทำ 2รอบคือรอบที่
ทำจมูกเนี่ยค่ะ
อ๋อ อันนี้คือครั้งที่2ตอนมาแก้ก็เลยรู้สึกเฉยๆ
ครั้งที่ 2 ใช่ค่ะ แต่ครั้งแรกเขียวหมดเลยนะคะตา
อ๋อ อ๋อ โอเค
แต่ครั้งนี้ไม่เขียวเลยค่ะ
แก้จมูกไม่เจ็บอย่างที่คิดใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เนื้อจมูกเขายืดได้ดีนะคะ สวยดี แต่ปลายบางมากก็เลยแก้ไขให้หายบาง หลังหูช่วงแรกอาจจะแดงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีเลือดไปเลี้ยง ตรงปลายจมูกนะครับ
อืมเพราะของเดิมมันบางมากค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะดีค่ะ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับรีวิวค่ะ
ค่ะ